สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Gaming Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ 5 Stars Tour ทัวร์ที่ผมจะพาไปชมเกาะ 5 ดาวกันนะครับ มาฮะ วันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากคุณวันลิสานะครับ ให้มาเยี่ยมชมเกาะนะ มาดูกันว่า ในเกาะนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรเอาไปเป็นไอเดียได้บ้างนะฮะ ก็เริ่มแรกครับ ขอวิ่งไป เราจะเริ่มกันที่สนามบินก่อนนะครับ เนาะ เพราะว่า เวลาคนมาเยี่ยมเกาะหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะเริ่มที่สนามบินไง เราเลยจะเริ่มที่สนามบินเหมือนกันนะครับ ก็ดูภาพรวมของแผนที่เกาะก่อนนะ นี่นะครับ มีบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็ว้าว ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เกาะแบบจัดแทบจะเต็มเกาะเลย เนาะ ไม่มีแบ่งเป็นแบบ แบ่งแยกอะคือแบบบ้านปนๆกันทั้งเกาะ อันนี้สวย น่าจะสวยนะครับ อันนี้ผมคิดไว้ก่อนล่วงหน้า โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเดินบริเวณกลางเกาะก่อนละกันนะครับ แล้วก็ คงต้องเดินไปตามทาง <laughs> ดูแล เข้าสนามบินมาก็เจอกับน้ำตกเลยนะ น้ำตกแล้วก็ สวนแบบ สวยอะ่ะ คือผมชอบที่เขาเอา custom design พื้นเห็นปะเอาไปทำเป็นวงกลมเนาะ สวยดีนะครับ แล้วก็บริเวณชั้น2ก็ตกแต่งด้วยหิน แบบนี้ อันนี้คืออะไร ไป เข้ามา ก็จะเจอกับอันนี้เป็นร้านใช่ไหมครับ ใช่ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น บริเวณร้านนะ อ๋อ มีที่นั่งพักด้วย ร้านนะครับ ร้านขายของ ร้านขายเสื้อผ้า ขอดูร้านขายเสื้อผ้าหน่อย มีแบบตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้วยการเอาแบบเสื้อผ้ามาวางพร้อมกับดอกไม้นะ อันนี้มันโต๊ะปิกนิกเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ เอาให้นั่งทานระหว่างรอเข้าร้านประมาณนั้นหรือเปล่า โอเค อันนี้คือบ้านน้อง แล้วบริเวณนี้จะเป็น ที่นั่งปิกนิกนะครับ เล็กๆเหมือนกัน น่ารักน่ารักนะ เราเจอที่นั่งแบบปิกนิกเล็กๆ น่ารักน่ารักแล้ว 2 อันนะ คือแบบยังไม่ได้ไปไหนก็เจอแล้ว2อัน คือ แสดงว่าเขาแบบตั้งใจทำมากจริงเนี่ย เห็นปะจะเจอแบบที่นั่งเล็กๆ เป็นสวนแบบ ที่นั่งเล็กๆอ่ะ ที่นั่งเล่น หย่อมๆ กระจายไปทั่วเกาะนะ ผมว่าประมาณนั้น แล้ว custom design พื้นก็เก๋เลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ที่นั่ง จิบกาแฟนะครับ มี เปียโนให้เล่น แกรนด์เปียโนให้เล่นนะตรงนี้ นั่งอ่านหนังสือได้นะครับ เพิ่งเห็นว่าเป็นแบบที่อ่านหนังสือตรงนี้ ไป งั้นเราดูโซนในก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้เป็นบ้านของน้องอีก คนนึงนะครับ ก็จะมีโต๊ะอะโต๊ะ เก้าอี้หน้าบ้านนะครับ สวยๆ เช่นกันอันนี้เป็นบ้าน น้องไงก็จะมี โต๊ะแบบเนี่ย โต๊ะเล็กๆให้นั่งนะครับ มีที่นั่งเล็กๆ เก้าอี้เบาะเล็กๆให้นั่งนะ คือเหมือนนั่งได้ทั้งเกาะผมดูละ น่าจะนั่งได้ทั้งเกาะเลย อันนี้ก็เป็นบ้านหลัง อ๋อ สามารถมาทางนี้ได้นะ บริเวณนี้เป็น สำหรับศิลปินนะครับ มานั่งวาดรูปได้ อ๋อ แล้วก็ขวามือเป็น ที่นั่ง โซนเล็กๆนะครับ จิบกาแฟป่ะ จิบชาป่ะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ให้ผมเดินมั่วไปหมดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอเค เราเดินชั้นล่างให้ครบก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสวนนะครับ สวนแมวเหรอ campsite อ๋อ เป็นบริเวณแคมป์ มีเก้าอี้นะ อ๋อ มีโต๊ะให้นั่งนะครับ มีบ่อด้วย สวยดีอ่ะ คือแบบ จัดให้ลงตัวดีนะครับ มีการเอาแมลงมาวางด้วยนะ <laughs> Campsite ตรงนี้คือเกาะแบบค่อนข้างธรรมชาตินะครับ แล้วก็พื้นนี่คือเขาจัดเป็นแบบวงกลมแบบนี้นะ อันนี้คือ นี่เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย บ้านน้องอีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรา โอ้ บ้านหลังนี้สวยแฮะ มีนี่มุมโซนอ่านหนังสือเล็กๆ อยู่มุมหนึ่งนะครับ ทำให้แบบน่านั่งเข้าไปแทรกตัวเข้าไปอ่านหนังสือมากเลย คือ เกาะนี้นะครับ บ้านน้องเนี่ย เขาจะจัดแบบไม่มีแทบ ไม่ใช่รั้วสี่เหลี่ยมนึกออกปะ ไม่ได้ตีกรอบรั้วสี่เหลี่ยมนะ แต่เขาจะเป็นเอาเฟิร์มมาวาง เอาต้นไม้มาวางอย่างเงี้ย แล้วมันดูว่า ดูแบบ ดีอ่ะ คือไม่ใช่แบบตีสี่เหลี่ยมรั้วนะครับ มาบริเวณขวามือของเกาะบ้างนะครับ บริเวณนี้หน้า ศาลาว่าการศาลากลาง <laughs> หน้าศาลากลางก็เป็นโซนดนตรีนะครับ ชายหาดมีอะไรไหม ชายหาดตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ตรงนี้เป็นแบบที่ สำหรับวาดรูปนะ มีสวนดอกไม้นะครับ ตรงนี้เล็กๆน้อยๆ หมดละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป กันต่อเลย เอ๊ะ ชั้น2เรายังไม่ได้ดู ขึ้นไปดูชั้น2ก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมเห็นมีรูปปั้นนะครับ เป็นมิวเซียมนะ พิพิธภัณฑ์ ก็จะมีรูปปั้น หลังมิวเซียมมีอะไรไหม ไม่มีนะครับ สวยดีนะ นี่ <laughs> บริเวณขวามือของเกาะนะครับ ซีกขวาก็ชายหาด มีที่นั่งนะครับ เก้าอี้ แล้วก็บริเวณ แอเรียเล็กๆ ให้นั่งเล่น เช่นเคยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าพอเข้าเกาะมาตอนแรกที่เห็นเลยก็คือ ที่นั่งเป็นหย่อมๆเล็กๆอย่างเงี้ย มีเก้าอี้ มีโต๊ะ มีเก้าอี้2ตัว โต๊ะ1ตัว หรือว่าแบบอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย กระจายทั่วเกาะเลยนะ เหมือนเขาแบบ ให้นั่งเล่นกันได้ประมาณนี้ เน้นธรรมชาตินะฮะ ตรงนี้เป็น คล้ายๆเรียกว่าหนังกลางแปลง หนังกลางแปลงนะครับ สวยดี เข้าท่า Welcome Welcome เห็นปะเจออีกแล้วที่นั่งจิบกาแฟ นะครับ ตามซอกตามซอยต่างๆ ชายหาดตรงนี้ก็ เป็นน้ำตกเนาะ ไม่มีอะไรตรงนี้ เห็นไหมบ้านน้องแต่ละหลังนี่คือจะแบบมีโต๊ะมีเก้าอี้ ให้นั่งนะครับ ตรงนี้เรามาแล้วเนาะ ขึ้นมาชั้นต่อไป มีโต๊ะ มีเก้าอี้แบบมีเฟอร์วางของนะครับ ตามบ้านน้องเนี้ย คือแทบจะสังเกตว่า รั้วแทบจะไม่มีเลยนะ รั้วมีน้อยมากนะครับ บ้านเขาจะแบบไม่ได้ค่อยใช้รั้วเท่าไหร่ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะ นำเฟอร์มาแต่ง นำโต๊ะ นำเก้าอี้มาวางนะครับ กั้นบ้าน ตรงนี้เป็นโซน อ่านหนังสือ โซนแบบอ่านหนังสือนะครับ ก็สวยดี สวยไหม นะครับ ต่อไป มีป้ายบอกทางก็ดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดูดาวใช่ไหม เอาไว้แบบดูดาวตกกับเพื่อนๆได้นะครับ ตรงนี้ พอผมดูแบบเห็นปะรั้วก็แทบจะไม่มีเลยอะ เป็นดอกไม้ต้นไม้ สวยดี เดินขึ้นมาชั้นบนสุดเป็นสุสานนะครับ สุสาน แล้วก็เป็น นี่นะครับ สุสาน อ้าว สวัสดีเจ้าของเกาะ ฮัลโหล เกาะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแบบ สวนต้นไม้เฉยๆ เอาละ เราก็เดินทางมาถึงตรงนี้หลังเกาะนะครับ ก็ ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะตรงนี้ ขึ้นมาบริเวณซ้ายนะครับ ซ้าย อันนี้เราอยู่บริเวณซ้ายของเกาะแล้ว ก็จะเจอ สวนผลไม้ใช่ไหม สวนผลไม้ ใช่ เป็นสวนผลไม้นะ คัสตอมดีไซน์เขาก็ยังแบบที่พื้นก็ยังคงคอนเซปต์เอาไว้นะครับ คือเป็นวงกลม วิ่งมา อ้าว ไม่มีทางลงหรอกเหรอ มาครับ เดินมาทางซ้ายต่อ เดี๋ยวเราค่อยเข้าบ้านเจ้าของเกาะอีกทีหนึ่งเนาะ ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ เป็น เจออีกแล้วเห็นไหม โต๊ะ เบาะ เก้าอี้อะไรอย่างนี้เล็กๆนะครับ เอาไว้ให้นั่ง เริ่มจะเข้าโซนญี่ปุ่นญี่ปุ่นไหมตรงนี้ เย่กระโดดข้ามได้ ตรงนี้เป็นโซนแบบ โซนญี่ปุ่นนะครับ ให้นั่ง พักผ่อน มีเอา ว้าว ตรงนี้โอเค สวย ไอเดียแจ่มนะครับ คือเขาไม่ได้เอาหินที่เราเอาไว้ขุดเนี่ย เอาหินแบบที่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์เอามาวางเลย เห็นปะ อันนี้เป็นเก้าอี้ เนี่ย อันนี้คือหินที่เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์มาวางเลยนะครับ เอามา เดินลงมา ตรงนี้ก็จะเป็น อีกสวนผลไม้ ไม่ใช่สวนผลไม้ <laughs> สวนดอกไม้นะครับ ฟาร์มดอกไม้ เมื่อกี้ผมแอบเห็นข้างหลังเขาจะมีโซนปิกนิกเล็กๆอยู่ด้วยที่หนึ่งนี่นะ แอบอยู่ไกลเชียว คือเป็นออนเซ็นปะ บ่อน้ำพุร้อนนะครับ เฮ้ย ทำไมตรงนี้ก็มีน้ำด้วยอ่ะ แล้วก็นั่งปิกนิกอ่านหนังสือได้เลยนะ ตรงมาบริเวณนี้นะครับ ก็จะเจอ กับร้านอาหารหรือเปล่า ใช่ จริงด้วย เอ๊ะ ไม่ใช่ร้านอาหาร อ๋อ โอเค สวย เป็นแบบ สถานที่จัดงานแต่งงานนะครับ สถานที่จัดงานแต่งงานที่ออกแนว แบบ บีช ออกแนวที่จัดบริเวณชายหาดอะประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องเดินจากตรงไหนแล้วเนี่ย เดินจากตรงไหนแล้วเนี่ย สมมติว่าแขกเข้ามาทางนี้ ทางนี้ปะ ไม่รู้อะเราเดินจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้เป็นบริเวณที่นั่งทานอาหาร ริมชายหาดนะ สำหรับแขกที่มางานแต่งนะครับ หรือว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองเนาะ มีเค้กงานแต่งด้วยนะครับ พอเดินเข้ามาอีกนิดนึง ก็จะเจอกับบริเวณพิธีป่ะ ตรงนี้ นะครับ มีโต๊ะ มี คือจัดให้ดูแบบ ครอบครัวครอบครัวหน่อยๆป่ะ สวยดีนะครับ ตรงนี้ ชอบ ผมว่าเจ้าของเกาะเขา proudly present ตรงนี้แน่นอน เดี๋ยวผม สวยนะ ตรงนี้ก็สวยนะครับ เห็นปะ แล้วก็ตรงนี้ก็สวย ไปครับ แล้วตรงนี้คือบริเวณโซนแต่งงาน มีอีกไหม มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมตรงนี้ ตรงนี้เป็น แบบคล้ายๆ walking street walking street กินกาแฟริมแม่น้ำประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราเดินมาแล้ว ตรงนี้ ครบหมดแล้วรอบเกาะนะ ไปทีนี้เราก็ไปดูทีเด็ดกันดีกว่า ไปดูบ้านของเจ้าของเกาะกันดีกว่า ถ้าผมไปถูกนะ <laughs> ขึ้นไป ตึ๊บตึ๊บ นี่นะครับ อันนี้คือ บ้านของเจ้าของเกาะนั่นเอง ขออนุญาตเข้าบ้านครับ นี่คือห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีบริเวณ นั่งโซฟา นั่งดูทีวีนะ นั่งดูทีวี นั่งเล่นคอมตรงนี้ได้นะครับ ส่วนบริเวณนี้คือ ที่ชงกาแฟ แล้วก็มีเคาน์เตอร์สำหรับล้างแก้วด้วยเนาะ มีโต๊ะทานข้าวนะครับ อยู่ตรงนี้ห้องนี้เลย คือห้องนี้มีหมด ทั้งนั่งเล่นได้ ล้างจานได้ ทานข้าวได้นะครับ เรามาดูห้องซ้ายมือกันหน่อย ซ้ายมือเป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำแล้วกันเนาะ มี เนี่ยครับ ห้องอาบน้ำมีหินซาวน่าด้วยใช่ปะ ที่ทำซาวน่า ไปดูห้องข้างหลังกัน ห้องข้างหลังเป็นห้องครัวนะครับ โทนสีขาวน้ำตาลเลยนะ ถือว่าจัดธีมสีได้ชัดเจนนะครับ โอเค ไม่มีหลุดธีมเลยเนาะ เหงาไหมเนี่ย เหมือนแบบอยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่า เก้าอี้มีตัวเดียวเลย <laughs> กาแฟหนึ่งถ้วยนะครับ อันนี้คือแบบไม่ใช่ห้องครัวแบบที่เอาไว้ทำกับข้าวขนาดนั้นนะ เป็นห้องครัวที่เหมือนเอาไว้ ทำกาแฟไว้เก็บของ ในตู้เย็นประมาณนี้นะครับ เป็นห้องที่แบบ ห้องขวามือก็จะเป็นห้อง ซักรีด ใช่ไหมห้องซักผ้าห้องซักรีดนะครับ เข้าใจทำเนาะคือผมไม่ค่อยเห็นแบบบ้านไหนเขามีห้องนี้นะ ส่วนใหญ่จะไม่มีอ่ะ ก็น่ารักนะครับน่ารักน่ารักเลย คือไม่เฟอร์ไม่เยอะนะไม่ได้ถึงขั้นแบบรกห้องคือเฟอร์แบบ น้อยๆแต่ว่า เนี่ยดู functional คือดูแบบเหมือนใช้งานจริงอ่ะเหมือนเอาชีวิตจริง มาแต่งนะครับ ไปดูชั้นบนกัน ชั้นบนเป็นห้องนอนโทนสีน้ำตาลนะ ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับตรงนี้คือเตียงนอนแล้วเราก็จะมีเก้าอี้2ตัวไว้ให้นั่งนะครับเผื่อแบบนั่งอ่านหนังสือนั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม สวยดีอ่ะสวยดีนะครับมีการเอา ต้นไม้มาห้อยๆตามผนังด้วยนะ นี่คือ โซนดูทีวีในห้องนอนนะครับนี่แล้วก็ นั่งดูทีวีได้นะ ประมาณนี้ห้องนอน คือผม รู้สึกว่า ชีวิตจริงอ่ะมันก็จะประมาณนี้ปะมีเตียงนอนใช่ป่ะ มีนี่มีโซฟา มีทีวีนะอยู่ บางคนก็อาจจะอยู่ในห้องนอนอย่างนี้ ไปดูชั้นล่างกันต่อ ชั้นล่างยังไม่ได้แต่งนะครับเป็นโซนเก็บใบ DIY นั่นเองปะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเกาะนี้ผมว่าผมไม่น่าจะพลาดตรงไหนแล้วใช่ไหม ก็ขอบคุณคุณวันลิสา นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ ขอบคุณที่อนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมชมเกาะนะครับเพื่อเป็นไอเดียเนาะ ก็คุณผู้ชมหากดูแล้ว ชอบใจตรงไหนนะครับชอบใจตรงไหนของเกาะนี้เป็นพิเศษแบบตรงนี้ถูกใจเรามากเลยก็คอมเมนต์ให้ เจ้าของเกาะเขารับทราบได้นะเผื่อเจ้าของเกาะเขาแบบมาดูในคลิปอะไรอย่างนี้เขาจะได้เห็นว่าคนดูก็ชอบตรงนี้กันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับจะเป็นเกาะใครนั้นรอติดตามชมขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน โชคดีนะครับแล้วก็พบกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย